โอเคนะครับ มาถึงคู่ต่อมานะ เป็น Cloud หกนะครับ On Cloud หก นะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ เมื่อก่อน Cloud Five นี่คือต้องบอกว่า On นี่เกิดมาเพราะ Cloud Five เลยแล้วกันนะ แต่ตอนนี้นี่ออกมาใหม่เป็น Cloud หกนะครับ รูปร่างลักษณะก็แทบจะยังเหมือนเดิมนะ มีส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะครับนะ แต่พอดี Cloud Five ไม่อยู่แล้วนะครับ โอเค เอาอย่างนี้อ่ะสิ่งที่เปลี่ยนไปนะ คือ พื้นรองเท้าตัวนี้นะครับนะ โฟมพื้นรองเท้าตัวนี้จะมีลักษณะที่กว้างขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยมันจะสั้นแค่อย่างนี้ Cloud Five จะสั้นอย่างนี้ มันเลยทำให้การยุบตัวเนี่ยมันน้อยลง แต่พอรุ่นใหม่เป็น Cloud หกเขาจะขยายฐานตัวนี้ออกมา พอขยายฐานออกมาปุ๊บ มันก็จะมีช่องว่างที่กดลงได้มากขึ้นนะ เนี่ยต่างตรงนี้นะ กับอีกอันคือขอบความสูงตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมา เหมือนกับว่าครั้งที่แล้ว Cloud Five เนี่ยจะไม่มีขอบบนตัวนี้ ตัวนี้เขาเพิ่มขอบนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นความหนาเพิ่มขึ้นมันก็จะรับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนะ ลักษณะก็ยังเหมือนเดิมนะ ธง Swiss ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ Engineer Swiss Engineer ก็ยังอยู่ตรงนี้เนาะ โลโก้ On ตรงนี้ เปลี่ยนไปนิดนึงของเก่าอยู่ข้างล่าง โอเค แต่ถ้าดูนานๆนะดูออกนะครับ แล้วก็หน้าผ้าเปลี่ยนไปนะ นิ่มขึ้น มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ อ่า ลิ้นรองเท้าตรงนี้ก็เปลี่ยนไปนะ โลโก้ On เปลี่ยนไปเจ้าก่อน เมื่อก่อนเป็นหนัง จะมีรอยย่นๆตรงนี้เป็นผ้ามันก็จะย่นยากขึ้นนะครับ เขาขยายตรงนี้ให้มากขึ้น ใส่ง่ายขึ้นนะ ใส่ง่ายขึ้น นี่นะ ข้างในก็ยังมีโลโก้ On นะ เขียน Cloud เหมือนเดิม มาดูข้างในที่เปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้ On มีบาร์โค้ดแล้วนะ ข้างขวานะ ถ้ามีธงต้องมีบาร์โค้ด อ่า โอเค สแกนดูได้เลยนะ ตรงสี ตรงรุ่น ตรงไซส์หมดนะครับ เช็คง่ายนะ อ่า ดูที่พื้นสิ อืม พื้น ไม่เคยเหยียบพื้นนอกบ้านเลยนะ Speedboard ยังมีเหมือนเดิม ยางที่ใส่มาเฉพาะส่วนที่คิดว่าจะสัมผัสพื้นนะครับ อืม คุณภาพก็ยังโอเคอยู่นะ มันดีตรงที่มันใส่ง่ายขึ้นแหละ สวมเข้าถอดออกง่ายนะ ไม่ต้องผูกเชือกเหมือนเดิม โอเค ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มีมีเชือกสำรองมาให้นะ ถ้าเกิดว่าเชือกตัวนี้หมดสภาพแล้วก็เปลี่ยนเป็นเชือกผูกได้ โอเค มาต่อที่พื้นรองเท้า Insole ถอดออกได้นะครับ เพราะใส่หลาย ๆ วันติดกันก็อาจจะมีการเจ็บเท้าได้บ้างนะ เพราะว่าโฟมมันเตี้ยมันน้อยอ่ะ มันไม่ได้เน้นมาเพื่อ support รองเท้า ไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบรองเท้านุ่มเด้ง ตัวนี้เรื่อง sizing นะ มีปัญหาเยอะมาก ว่าจะใส่ยังไงสำหรับผมนะ ประสบการณ์ตั้งแต่ Cloud ห้าแล้ว ซื้อผมซื้อตรงไซส์นะครับ ก็คือเท้ายาวเท่าไหร่นะ บวกหนึ่งเซน แต่ผมจะไม่ร้อยเชือกแบบนี้ นี่คือเชือกที่ร้อยมาจากโรงงานจะเป็นแบบนี้นะฮะ ร้อยเต็มทุกรูเนาะ เหลือรูหนึ่งเหลือรูตรงนี้เอาไว้ ซึ่งไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เผื่อไว้สำหรับเชือกมันหมดสภาพจริงๆ ถึงจะมาร้อยถึงรูนี้ แต่ผมจะร้อยคือเว้นหนึ่งรูนะฮะ เว้นรูหนึ่งถอดออกหนึ่งรูนะ ตรงนี้มันดูหลวมๆใช่ไหม แต่พอเวลาใส่เท้าเข้าไปทุกอย่างมันจะตึงเหมือนเดิมพอดีเลย ไม่รัดจนเกินไป ใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับ ในช่วงในช่วงแรกนะ แล้วพอตรงนี้มันรู้สึกหลวมแล้วนะ เราก็ค่อยขยับเชือกให้มาเต็มอีกหนึ่งรูนะ มันก็จะใส่ได้พอดีอีกนะ ถ้าเกิดว่าเราใส่แบบนี้ตั้งแต่ต้นอ่ะ พอตอนที่เราไปลองเรารู้สึกว่ามันจะบีบหน้าเท้าใช่ไหม พอมันบีบหน้าเท้าปุ๊บคุณก็ต้องเพิ่มไซส์ พอเพิ่มไซส์เนี่ยความยาวมันก็จะยิ่งยาวออกไปอีก แต่ตรงนี้อาจจะดีขึ้นหน่อยหนึ่ง แต่มันจะยาวออกไปอีก ยาวจนเหลือเลยอ่ะ แล้วตอนหลังมันจะมีปัญหาว่ารองเท้ามันจะหลุดนะครับ เพราะมันยาวเกินนะ อืมสำหรับราคานะ Cloud หก ปรับราคาจาก ห้าพันแปดร้อย ในรุ่นของ Cloud ห้า มาเป็น หกพันสองร้อย นะครับ เปลี่ยนเป็น หกพันสองร้อย เนาะอืม ก็เป็นตัวต่ำสุดของของ On อะราคาต่ำสุดของ On support ก็เลยจะได้น้อยหน่อยนะ เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่เรื่องของหน้าตาความนิยมอะผมว่าทุกคนก็ยังชอบอยู่แหละ อืม แต่มีได้ แต่อาจจะต้องมีคู่อื่นด้วย เพราะว่า เพราะว่ามันใส่ได้ไม่ทุกวันไง อืม ความสะดวกก็คือไม่ต้องผูกเชือก อืม นะ ความสบายประมาณหนึ่งนะฮะ ประมาณหนึ่ง ตามราคานะครับ เนาะ คร่าวๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Cloud หกนะครับ หลานๆเรียกผมว่าลุงวะนะครับ จะเรียกผมอย่างนั้นก็ได้นะ โอเค ไปก่อนนะครับ
แต่สำหรับผมซื้อคู่ใหม่ดีกว่านะครับ